สนับสนุนโดย ดาลี่สูตรเกลือสมุนไพร นักเก็ตไก่ซันวาเล่กัดว้าวอร่อยเวอร์ คาวพีซแลคโตโซดา มีประโยชน์โปรดซ่า
ผมกำลังฝันถึงทาวน์โฮมที่ผมออกแบบเองได้ ผมจะย้าย pantry มาชั้นสอง ลงจากห้องนอนจะได้ breakfast เลย ผมเห็นยีราฟยืนอยู่กลางบ้าน ผมเลยเลื่อนเพดานไว้ทางอื่น เพราะคนในบ้านผมถนัดซ้าย ผมเลยย้ายไปซ้ายถนัด เมื่อผมอยากปิดกั้นจากโลกภายนอก แต่เปิดกว้างพื้นที่ภายใน ผมเห็นชีวิตตัวเองสนุกกว่าที่เคย หมดเวลาฝันแล้วมาทำให้เป็นจริง
พลิกทุกข้อจำกัดของ หก แบรนด์ทาวน์โฮมที่คุณออกแบบเอง เอ พี ชีวิตดีๆ ที่เลือกเองได้